สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะสวนบอนสีเล็กๆที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วช่วงนี้เจอกันบ่อยนะคะพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าวันหยุด เดือนธันวาคมวันหยุดเยอะอาจจะต้องแบบว่างดถ่ายคลิปไปหลายวันเหมือนกันนะคะในแต่ละอาทิตย์อาจจะ เจอกันทีๆบ้างแล้วก็หายหน้ากันไปสัก2วันบ้างนะคะสลับกันไปเนาะเพราะว่าวันหยุดเยอะมากนะคะเดือนธันวาคมนะคะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องนะ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามนะคะ เขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็จะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะแล้ว ส่วนค่าส่งนะคะไม้ที่น้องนำมาจำหน่ายจะมีค่าส่งนะคะ60 บาทได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลยนะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีทุกวันนะคะสนใจต้นไหนโทรได้ที่เบอร์098ค่ะ2650905นะคะจะโทรก็ได้หรือจะแอดไลน์ก็ได้หรือจะสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้ทั้ง2อย่างเลยนะเบอร์เดิมเลยนะคะพี่ๆนะจะสแกนหรือจะโทรก็ได้หรือวันนี้ไม่ถูกใจแต่มาเจอกันแล้วพี่ๆแอดไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้นะคะครั้งหน้ามาเจอกันอีกเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอเนาะจะได้ทักทายกันได้ไวขึ้นนะคะมาเริ่มเลยนะพี่ๆต้นนี้ วันนี้เอาอุสามณีต้นเต็มฟอร์มของที่สวนมาให้ดูนะคะ ให้พี่ๆดูตัวอย่างการกัดสีของน้องนะเพราะว่าวันนี้มีแบ่ง เริ่มสีเริ่มมาแล้วแหละนะคะแต่ยังไม่เท่า ต้นนี้แต่มีเริ่มมาแล้วนะคะสีเริ่มมีให้เห็นแล้วนะคะ มีแบ่งให้2ต้น เอาแบบว่าเห็นสีชัดๆนิดๆไม่ถึงกับกัดสีเต็มฟอร์มเท่านี้นะคะพี่ๆแต่มันเห็นสีมากกว่าวันนั้นที่น้องเอามาแบ่งนะคะทั้ง2ต้นเลยนะคะ นี่เลยกระถาง5นิ้วค่ะฟอร์มสวยๆดูทีละต้นนะคะมาดูต้นที่1ก่อนที่น้องบอกว่าสีมันเริ่มมานะคะนี่เห็นไหมในดูที่ใบตรงนี้ นะคะตรงสะโพกเนี่ยปะสีมาแล้วนะคะนี่ปลายใบก็สีเริ่มมาแล้วจะว่ามาไวก็ไม่ใช่เพราะว่าก็อาจจะได้ขนาดนี้นี่ ไม้น่าจะ3เดือนได้แล้วนะคะพี่ๆ3 ถึง 4 เดือนได้แล้วเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะกว่าจะได้ไซส์นี้เนาะไม้กัดสีนะคะกัดสีช้าแต่กัดสีมาแล้วสวยงามมากนะอันนี้คือต้นที่1นะคะให้พี่ๆดูรายละเอียดก่อนนะ ใบดกฟอร์มสวยเลยค่ะนะ มาต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองเห็นไหมนี่ก็สีเริ่มมาแล้วเริ่มที่สะโพกก่อนสีจะมาตรงนี้ก่อนนะคะ
ใบบน
ใช่นี่เห็นปะ สีก็เริ่มมาแล้วแล้วก็นี่มานี่ใบนี้นะคะมาทั้งสะโพกทั้งปลายใบเลยนะคะนี่ต้นที่สองมีแบ่งสองต้นอุสามณีไซส์นี้ น้องแบ่งพี่ๆให้ในราคา290 บาท ปกติถ้า ที่เขาแบ่งกันมันไม่มีสีหรอกรอบที่แล้วที่น้องแบ่งก็ ยังไม่รู้อิโนอิเน่เลยนะกระถางสียังไม่ค่อยมาแต่เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงต้อยนะคะชอบเลี้ยงต้อยจริงๆอะไรแบบนั้นนะไป up size ลงกระถางก็ได้อยู่นะคะแต่นี้น้อง up ให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็สีเริ่มมาแล้วด้วยนี่เห็นปะ สีเริ่มมาให้เห็นแล้วอย่างน้อยมันก็มีความหวังว่าอีกสัก 3-4 ใบสีจะชัดให้มากกว่านี้เนาะ
ไหนอันนี้กัดแล้ว
เพราะว่าสีมันเริ่มมาแล้วเนี่ยเห็นปะ
ไม้หัวก็
ใช่ เนี่ยดูเดี๋ยว
ตรงกัด
เนี่ยนี่ปลายใบก็มาแล้วนะคะเนี่ย
ถ้าตรงกลางขาวขึ้นกัดทุกต้น
ในถ้าสังเกตเห็นไหมคะเนี่ยสังเกตต้นพี่เขาเนี่ย
ถ้าตรงกลาง
มันจะมาตรงนี้ก่อนเนี่ยมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงกลางเริ่มสีมาแล้วก็ปลายใบก็จะเริ่มมาสีมันก็จะเริ่มมาเรื่อยๆเลยทีเนี้ยนะคะนะน้องแบ่งให้2กระถางกระถางละ290
ขาว กระดูกบาง
บาทให้พี่ๆเลือกเอาอันนี้คือต้นที่1นะคะอุสามณีนะแล้วก็อุสามณีต้นที่2กระถาง5ทั้งคู่ค่ะความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณ20 เซนอ่ะน้องตีให้20 เซนแต่จริงๆเลย20 เซนมานิดหนึ่งละนะคะมีแบ่งให้2กระถางนะเลือกได้นะคะกระถางละ290 บาทเท่านั้นจ้า ต้นนี้กันนะคะกระถาง5เหมือนเดิมค่ะพญากัมพุชค่ะพี่ๆใบแดงโอ้อันนี้เอาไว้นอกตู้เป็นคราบน้ำเลย คราบขี้ดิน <laughs> ไม่ใช่คราบน้ำนะคะ น้องอยู่ในกระถาง5นะคะพญากัมพุชค่ะพี่ๆยิ่งแก่ยิ่งแดงเข้ม นะแก่จัดๆออกแดงดำเลยอะนะคะถ้าแก่จัดๆนะคะพญากัมพุชนะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วพญากัมพุชต้นกำเนิดของพญาดำรงค่ะพี่ๆนะ เขาผ่าพญากัมพุชแผงได้พญาดำรงนะคะตอนนี้คือพญา กัมพุช กระถาง5ความสูงรวมกระถางเกือบ30 เซนแล้วนะคะน้องให้ที่250 บาทถูกแพงแดงไว้ก่อนแต่แดงแบบนี้คือแดงแบบเงาสวยมากนะแล้วก็เป็นแดงเข้มนะคะเป็นโทนแดงเข้มนะพี่ๆต้นนี้เอาไปที่250 บาทพอกระถาง5นิ้วจ้ะ มาที่ต้นนี้นะคะ บอนเก่าต้นนี้มีนามว่าอสูรผัดค่ะพี่ๆอสูรผัดนะคะ ตับรามเกียรติ์ดูกัดสีสวยมากและตรงปกแบบเป๊ะๆเลยนะคะดู สวยมากนะคะอสูรผัดกระถางต้นนี้กระถาง6ค่ะ น้องให้ราคาเดิม290 บาท อสูรผัดกัดสีแล้วนะคะเห็นไหมไม่ต้องลุ้นนะพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะได้นางฟ้าไปนะคะต้นนี้คืออสูรผัดของแท้นะคะกัดสีเรียบร้อยแล้วน้องแบ่งให้ที่290 บาทน้องอยู่ในกระถาง6ความสูงรวมกระถางเกือบ30 เซนละนะคะแบ่งให้1ต้นนะกัดสีสวยๆเลยนะคะอสูรผัดค่ะตับรามเกียรติ์เอาไปที่290 บาทจ้า ที่ต้นนี้กัน กาบชั้นเดียว เศรษฐีริมหน้าค่ะแต่สีสวยมากเลยนะพี่ๆสีมาแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวน้องแจ้งตรงนี้ก่อนไม่มีตำหนินิดนึงนะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ นะไม้เจริญเติบโตได้ปกติเลยอยู่ในกระถาง5ทรงใบฟอร์มได้อยู่นะเห็นไหมใบดกนะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือสีมาแล้ว กระถาง5นิ้วนะคะ สีสวยเลยล่ะนะคะสำหรับเศรษฐีริมนาคต้นนี้น้องให้พี่ๆที่290 บาทอันนี้มีต้นเดียวนะคะ1ต้นในกระถางอยู่ในกระถาง5เศรษฐีริมนาคฟอร์มสวยๆกับสีแล้วเอาไปที่290 บาทพอนะคะนี่เลยเห็นไหมสวยมากเศรษฐีริมนาคค่ะพี่ๆท่านใดยังไม่มีเก็บได้เลยนะคะฟอร์มกำลังสวยๆเลยนะคะกับชั้นเดียวนะเศรษฐีริมนาค290 บาทกระถาง5ค่ะความสูงรวมกระถางอยู่ประมาณนี้20 เซนได้นะคะให้ดูสีชัดๆอีกทีนึง สวยงามเลยนะคะ เศรษฐีริมนาคจ้า290ค่ะไม้เหลืองสักหนึ่งต้นนะคะพี่ๆต้นนี้ ใครอยู่เมืองชลนะคะต้องห้ามพลาดเลยเศรษฐีเมืองชลค่ะพี่ๆเศรษฐีเมืองชลไม้เหลืองนะกระดูกเหลืองเม็ดไม่ใช่กระดูกเหลือง พื้นใบเหลืองนะคะเม็ดแดงกระดูกแดงสวยงามมากนะกระถาง6ค่ะพี่ๆในต้น ใบใหญ่แล้วนะเห็นไหมยิ่งใบใหม่มานี่ยิ่งแบบว่าแดงสวยมากเลยเห็นปะ นะคะไม้เหลืองนะคะเศรษฐีเมืองชลค่ะกระถาง6น้องแบ่งให้ที่250 บาทความสูงรวมกระถางเกือบ30 เซนแล้วนะคะเอาไปที่250 บาทพอจะสำหรับเศรษฐีเมืองชลค่ะที่บันดาลทรัพย์ต้นโตๆกันนะคะ บันดาลทรัพย์ต้นโตๆกระถาง5ค่ะพี่ๆต้นนี้กระถาง5บันดาลทรัพย์ต้นนี้น้องให้ เอาไปที่250 บาทพออะราคาเบาๆนะคะ ไม้นอกตู้นะคะเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆเลยนะบันดาลทรัพย์นะคะกระถาง5นิ้วต้นโตแล้วเด้อดูขนาดใบก่อนใบเท่าฝ่ามือแล้วนะคะเอาไป250 บาทพอค่ะนะกระดูกเข้มๆนะตัดกับพื้นชมพูที่จริงมันชมพูกว่านี้อีกนะ นี่น่าจะโดนแบบว่าพอใบแก่เขาก็เริ่มซีดเนี่ยเห็นไหมความจริงชมพู เนาะ อ่ะเอาไปที่250 บาทพอค่ะสำหรับบันดาลทรัพย์จากพี่ๆกระถาง5ค่ะ ความสูงรวมกระถางเลย30 เซนแล้วนะ ต้นโตๆเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงเลยนะคะ ไม้จัดเซตตับเดียวกันให้หน่อยนะคะ นี่สองต้นนี้คือวิษณุกรรมประสิทธิ์ส่วนต้นนี้คือบวรรัตนโกสินทร์อยู่ในตับฉลองพระนครนะคะ ตับฉลองพระนครมันจะไล่มาตั้งแต่กรุงเทพนะคะนี่คือหนึ่งต้น กรุงเทพมหานคร แล้วก็อมรรัตนโกสินทร์หนึ่งต้นนะคะ มหินทราหนึ่งต้น อยุธยาหนึ่งต้น มหาดิลกภพหนึ่งต้น มหาดิลกภพที่วันก่อนน้องแบ่งไปก็อยู่ตับฉลองพระนครเหมือนกันนะคะพี่ๆคือไล่มาเลย ชื่อกรุงเทพมหานครชื่อเต็มเลยนะคะนะมันจะเป็นแบ่งเป็นชื่อเลยหนูน้องจำไม่ได้ว่า13ต้นหรือเปล่า จะไม่แน่ใจแต่10กว่าต้นนะคะ แต่10กว่าต้นนะ แต่เนี่ยสองต้นนี้คือต้นท้ายสุดเลยคือวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์แล้วก็ต้นนี้เป็น
บวรรัตน
บวรรัตนโกสินทร์ตอนนี้ที่สวนถ้าเป็นตับฉลองพระนครเนี่ย มีอีกต้นหนึ่งก็คืออวตารสถิตนะคะ จะมีอีกต้นหนึ่งก็คืออวตารสถิตนะพี่ๆแต่ว่า วันนั้นแบ่งไปหมดแล้ว ใช่ถ้าจะไม่ผิดแบ่งไปหมดแล้วเหลือแต่ไม้ผ่าแหละ ค่ะเหลือแต่ไม้ผ่าแล้วสำหรับวิส อะไรนะจำไม่ได้ อวตารสถิต โอเคเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนดูต้นที่แบ่งก่อนนะคะพี่ๆ กระถาง4แต่ว่า up size ลง6ได้แล้วนะ กระถาง4ก็จริงแต่ up size ลง6ได้เลยน้องให้ราคาเบาๆไปเลยนะคะบวรรัตนโกสินทร์น้องให้150 บาทใบมีตำหนินิดหน่อยขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้พี่ๆ up size ลงกระถาง6ได้เลยนะคะ น้องให้ที่150 บาทนะคะวิษณุเอ้ยไม่ใช่วิษณุ บวรรัตนโกสินทร์ค่ะ ความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณ30 เซนได้แล้วนะบวรรัตนโกสินทร์นะคะ น้องให้150 บาท ใบมีตำหนินิดเดียวนะคะ ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะ ส่วน2ต้นนี้นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะนี่เลย ยิ่งแก่ใบยิ่งม้วน ยิ่งแก่ใบยิ่งม้วนนะคะเนี่ยต้นนี้ก็เริ่มม้วนแล้ว แล้วฟอร์มสวยๆทั้งคู่ค่ะพี่ๆกระถาง6ความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณนี้ ต้นนี้จะสูงกว่านิดนึง แต่ก็เลือกแล้วแต่พี่ๆชอบนะคะ เลือกได้นะ เอาหมายเลข1หรือหมายเลข2ระบุให้น้องได้เลย เพราะว่าวันนี้น้องแบ่งให้เท่ากันนะคะ ฟอร์มสวยๆเหมือนกันเลยนะคะนี่ นะคะฟอร์มสวยๆเหมือนกันทั้งคู่นะคะ นะไม่ต่างกันมากนะ ฟอร์มสวยทั้งคู่เลยแต่เลือกได้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะต้น1ต้น2นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์กระถาง6นะคะสายแม่พันธุ์น้องให้ที่350 บาทนะคะ ถ้าใครตามเก็บเป็นตับหรือไม่ได้สนใจตับอะไรก็แล้วแต่แต่พี่ชอบแดงๆก็จัดได้เลยนะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ ตับฉลองพระนคร กระถาง6นะคะ เท่ากันเลยค่ะ เอาไปที่350 บาทไซส์แม่พันธุ์ค่ะพี่ๆเดี๋ยวต้นนี้คือหงดรุณนะคะ จะให้ดูตัวอย่างก็กระไรอยู่ว่าไม้ยุบมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ยุบมันมีหัวแล้ว แล้วเนี่ยมันแทงหน่อมาแล้วยังไม่ได้ผ่า จะให้พี่ๆดูสีก็ ดูเนี่ย เห็นป่ะหน่อยังกัดสีแล้วเลยเนี่ย ยังคนผ่าก็ยังไม่ผ่าบอกเลยว่าคิวผ่าไม้เยอะมาก หงดรุณค่ะพี่ๆนี่ดูสี จริงๆอ่ะมันจะชมพูก่อนนะ แล้วแก่ใบแก่มันถึงจะเป็นแดงเข้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ หงดรุณนะคะ หงดรุณอ่ะดูต้นที่แบ่ง ให้ต้นใหญ่ๆไปเลย เอาไปที่250 บาทนี่ก็เริ่มสีเริ่มมาแล้วนะ แล้วเอาต้นใหญ่ไปเลยนะพี่ๆกระถาง6นะคะ แบ่งให้ต้นใหญ่ๆไปเลยสำหรับหงดรุณนะคะ กระถาง6ความสูงรวมกระถางอยู่นี่เกือบ30 เซนละนะคะนี่แล้วดูกัดสีแล้วด้วย เอาไปที่250 บาทพอ จะให้ดูสีสวยๆก็เนาะ <laughs> ไม้มีหัวมีหน่อแล้วมันเริ่มโทรมละโทรมนิดนึงนี่มีหูใต้ใบด้วยนะคะ อ่ะ แต่จริงๆนี่คือใบแก่เขานะคะ ก่อนจะสีแดงแบบนี้มันชมพูก่อนนะ มันไล่จากชมพูไปนะคะ นี่แบ่งต้นนี้นะพี่ๆไม่ได้เล็กนะคะ ต้นโตๆเลยกระถาง6ล้นกระถาง6แล้วด้วยเนี่ยต้อง up size ลง8ละนี่สีมาแล้วน้องให้ที่250 บาทพอค่ะสำหรับหงดรุณจ้ายาวเยอะมากเลยค่ะพี่ๆสุพรรณหงส์นะคะนี่ให้ดูก่อนว่ากัดสีแบบไหนแล้วใบยาวแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องเทียบขนาดมือหรอกพี่มันเลย <laughs> มันเลยข้อมือไปเยอะมากใบยาวจริงนะคะ สุพรรณหงส์อันนี้เป็น ตับเรือนะคะ เรือสุพรรณหงส์นี่จริงๆถ้าเต็มฟอร์มนี่คือกัดแดงเต็มใบเลยนะแล้วก็แดงจัดได้กว่านี้ด้วยนะแดงจัดได้กว่านี้นะคะ ไม่ได้ว่าแดงซีดๆแบบนี้เด้อแต่ว่าอันนี้คือใบมันแก่แล้วนะใบมันแก่แล้วนะคะ น้องแบ่งให้กระถาง4แต่ up size ลง6ได้นะคะเนี่ย ส่วนดินที่อยู่ไปไม่ต้องกลัวน้องเติมนะคะ ไม่ใช่สวนอื่นนะ <laughs> สวนอื่นเงี้ยดินออกจะได้แบบว่าเบาๆของเราอัดดินเพิ่มค่ะอัดดินเพิ่มนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่สวนไม่รักไก่แน่นอนนะคะ เติมดินให้แน่นเลยค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะ รับรองรับประกันการแพ็คนะคะ อ่ะมาดูต้นที่แบ่งกระถาง4ต้นนี้สีเริ่มมาแล้วนะคะสีเริ่มมาแล้วแล้วดูความเรียวยาวของใบนี่ใบใหม่นะใบใหม่นี่เห็นไหมแดงมาละแดงเรื่อๆมาแล้วนะคะ กระถาง4ก็จริงแต่ up size ลง6ได้แล้วนะคะล้นไซส์แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนดินตรงนี้ที่เห็นว่ายุบไปไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องเติมดินให้ต้นนี้น้องแบ่งให้ที่170 บาทน้องให้ที่170 บาทสำหรับสุพรรณหงส์ค่ะพี่ๆสวยจริงต้นเนี้ยถ้าคนที่ชอบบอนใบยาวแบบนี้นะเก็บได้เลยเพราะสวยมากนะจริงๆต้นนี้มีกี่ต้นก็ไม่พอนะคะ สุพรรณหงส์นะคะพี่ๆแบ่งกระถาง4ให้170 บาทจ้าต้นนี้กัน ชามภูวราชนะคะชามภูวราช
พญาพญา
พญาชามภูวราชนะคะเดี๋ยวน้องขึ้นชื่อให้นะคะพี่ๆอาจจะไม่คุ้นชื่อชามภูวราชนะคะหูแต่ต้นป้ายสวยมากเลยป้ายสวยทั้งคู่อันนี้ก็ฮาร์ปอันนี้ก็ป้ายโอ้ยแบ่งต้นสวยๆทั้งนั้นล่ะค่ะไม่ต้องห่วงนะถ้าน้องจะแบ่งนะคะ นะ อ่ะต้นนี้กระถาง5ความสูงรวมกระถางเกือบ30 เซนน้องตีให้ไป30 เซนจบๆนะคะ ชามภูวราชเป็นไม้ที่จดทะเบียนใหม่นะคะยังไม่ค่อยมีจำนวนนะคะยังไม่ค่อยมีจำนวนนะคะพี่ๆใบเรียวยาวเขาเรียกว่าอย่างนี้เรียกว่าอะไรนะ หูตัด
เป็นหูตา
เป็นหูตัดนะคะหูตัดเนี่ยเห็นปะ เรียวมาเลยนะคะแล้วก็ป้ายเป็นน้ำตาลชมพูอย่างเงี้ยอย่างต้นนี้ก็ป้ายนะเนี่ยปะ
ออกแนวคล้ายๆมนตากินนาราเนี่ย
ฮาร์ปเลย ใช่
ทรงใบสวย
ทรงใบทรงใบทรงใบนะพูดก่อนว่าทรงใบเด้อไม่ใช่ว่า เดี๋ยวจะไปหาว่าเอ๊ะทำไมมันแดงหรอไม่ใช่แดงนะคะอ่ะไซส์แม่พันธุ์เลยน้องแบ่งไซส์ตั้งแม่ไม่ใช่ไซส์แม่พันธุ์ใบนี้น้องขออนุญาตเด็ดทิ้งนะคะ นี่แล้วก็นี่ดูใบใหม่มาเห็นปะ ใบใหม่มาก็ป้ายเห็นไหมเปิดป้ายมาแล้ว อันนี้ส่วนใบนี้คือเป็นใบนี่ลายสวยหมดเลยนะคะเนี่ยนี่คือป้ายนะลายสวยหมดเลยแล้วก็หูทรงหูใบมันจะตัดแบบนี้นะคะนี่ ชามภูวราชน้องแบ่งพี่ๆให้390 บาทมี2ต้นเท่านั้น เท่านั้น เตาอั้นเด้อ <laughs> สะพ้ายเหนือขอพูดเหนือหน่อยนะคะแบ่งให้ที่390 บาทเต้าอั้นจ้านะคะ สวยๆเลยนะคะป้ายสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะชามภูวราชเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะจะได้เรียกถูกเนาะนะคะไม้เพิ่งจดทะเบียนใหม่นะคะพี่ๆเอาไปที่390 บาทกระถาง5ต้นโตๆความสูงรวมกระถาง30 เซนชอบต้นไหนจดชื่อได้เลยค่ะโทรได้เลยนะคะ 098-265-0905 ค่ะแอดไลน์ได้หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะคะ ส่วนค่าส่งเหมาจ่าย60 บาทไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะได้ทั้ง2อย่างเลยนะแล้วแต่สะดวกนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีทุกวันไม่วันเสาร์วันเดียวนะวันหยุดก็ส่งนะคะเพราะว่าไปรษณีย์นำจ่ายทุกวันนะคะพี่ๆนะไปรษณีย์นำจ่ายให้ทุกวันไปรษณีย์น่ารักมากนะคะ แต่ว่ามันบางวันอาจจะตัดรอบไวนิดนึงเพราะว่าวันหยุดบางทีไปรษณีย์มาแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะคะก็ต้องทำเวลากันนิดนึงเนาะ สุดท้ายนี้ให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีสุขภาพดีทุกๆท่านเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะว่าจะได้เข้ามาเลือกไม้ก่อนแล้วก็ไม่ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ